ตามหากาละแม พัทลุงค่ะ ถึงแล้วกาละแมแม่ทิม หอมมากค่ะ ว้าว กาละแมแม่ทิม
ไม่ใช่มอเตอร์กวนไม่ได้แล้วไม่ได้อารมณ์แล้ว
ไปค่ะเรางงมากค่ะข้างในยังมีแบบว่า โรงงานใหญ่ควันขโมงอยู่ข้างหน้านะคะ นี่คือโรงงานกวนกาละแมแม่ทิมนะคะ มีแต่สั่งกินนะคะยังไม่เคยเห็นว่าเขากวนกันแบบนี้ อันนี้เป็นรสอะไรคะ
อันนี้เป็นรสดั้งเดิมค่ะแต่ว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้ที่
ค่ะยังไม่ได้ที่มีทุเรียน อันนี้เป็นรสทุเรียนสีเหลือง
เนี่ย
ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้สีเขียวใบเตย
อันนี้ทุเรียนนะคะ ใช้ไม้ฟืนเห็นไหม ของเขาถึงหอมหวาน อันนี้อะไรคะ เตานี้
เตานี้ทุเรียนเหมือนกันค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้ทุเรียนด้วยเหรอ แม่ทิมขายมานานแล้วยัง
โอ้ ตั้งแต่20 ปีนะลูก
ขายมา20 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชม
นี่86แล้ว
ตอนนี้แม่ทิมอายุ86แล้วคนงานเท่าไหร่ตอนนี้คนที่กวนกี่คน
ไม่ใช่แน่นอนอย่างที่กับ40
แล้วก็แม่ยังรักษาคุณภาพโดยการใช้ไม้ฟืนกวนนะ ใช้ไม้ฟืนเพราะอะไรมีข้อดีอะไรที่ใช้ไม้ฟืน
มันมาพื้นดีว่าเปือนหนู
เพราะว่า
ตายกว่ากว่า ถึงมัดตรงกลางเตาเลย
อ๋อ
ทำไม่ได้
อ๋ออ๋อ
กว่ากว่าก็มีแก้ก็มี
อืม
แต่ว่าไม่เหมือนพื้น
ฟืนมันความร้อนมันคงที่เหรอ
ไม่เกินว่า มัน
อ๋อความร้อนคงที่ค่ะ
มาพื้นเก่งมาก
ฮะ
มาพื้นเก่งมาก
อืม
โอ้ยมาพื้นทำมาพื้นด้วย